สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโนเองวันนี้อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการแบบอ่าเป็นการรีวิวกระบองแบบส่วนตัวเลยนะครับผมเพราะว่าผมจะได้อธิบายรายละเอียดของกระบองกับบิเซนโตะอะไรมันจะดีกว่ากันนั่นเองนะครับผมโอเค เนื่องด้วยจากกระบองเนี่ยเป็นของก็อดเดเนลซึ่งเป็นพลังของสายฟ้านั่นเองนะครับผมมีตำนานกันมาว่าคุณโดนฟ้าผ่าแล้วกับคุณตายไม่ใช่แล้ว โอเคครับผมกระบองก็อดเดเนลเนี่ย เอ่อตีได้จากเกาะทองฟ้านะครับผมคือจากบอสก็เดเนลนั่นเองนะครับผมก็โอกาส drop อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็นะโอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิว skill ให้ดูกันนะครับผมว่า skill แต่ละ skill เป็นยังไงการฟันก็ปกตินะ แน่นอนครับมีสอง skill เหมือนบิเซนโตนั่นเองนะครับผม skill แรกนะครับใช้ skill Q ใช้ mana อยู่ที่สามร้อยนะครับผม นี่เดี๋ยวผมฟังนั้นให้ เห็นไหมครับ รู้สึกว่า skill Q ก็ cooldown เร็วใช้ได้นะครับผมแล้วก็ ระยะไกลมากเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ใกล้ๆดูเป็นยังไงนะครับผม เรา cooldown แป๊บนึง นี่ครับผมผ่าลงแบบนี้สวยนะเอฟเฟกต์ skill Q สวยมาก นี่ ผ่า แล้วก็ความลับอีกอย่างของ skill Q นั่นก็คือระยะไม่จำกัดอู้ฟังแล้วมันเท่มากมันเฟี้ยวมากใช่ไหมคุณดูแบบโอ้โหว้าวระยะไม่จำกัดเลยอะพี่ใช่ฮะระยะมันไม่จำกัดครับผม หน้าจอคุณเปิดได้ไกลขนาดไหนเห็นกอเคียมไหนมันก็ผ่านลงตรงนั้นแหละอย่างเช่นตรงนู้น เห็นไหม เห็นไหมคุณดูเห็นผมใช่ไหมเห็นไหม เห็นไหมระยะมันไกลมากเลย ระยะมันไกลมากคนดูมันไกลแบบไกลมาก แต่ damage มันก็อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่า stat พี่ไม่ได้เยอะเท่าขนาดนั้น ต่อไปเป็น skill E ใช้ mana อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ ผมบอกเลยครับคนดู skill นี้แม่งโหดชิบหาย อย่าบอกเกมนะเดี๋ยวเกม nerf โอเคโอเคครับต่อไป skill E นะครับผมเดี๋ยวมาให้ผมมาลองรีวิว skill E ให้เดี๋ยวผ่ามาก่อนมานี่เอามันไปนู่นนะ เอาตัวนี้ก็ได้ อันนี้ skill E เป็นการเรียกสายฟ้าลงมาที่กระบองแล้วก็ผ่าวงรอบๆนะครับผ่าคนที่อยู่รอบๆนะระยะก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เออ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นดังนั้นโอเคครับผม เดี๋ยวผมจะเคลือบอาคีแล้วก็เปิดมาสายฟ้านะครับผมว่ามันจะ damage แรงเท่าไหร่นะครับผม มา นี่ เดี๋ยวลองนู้นดีกว่า skill E อยู่ของผมอยู่ที่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันนะครับผมหนึ่งหมื่นหกพันนะครับ skill Q อยู่ที่ สี่พันแปดร้อยนะครับผมก็ E แรงใช้ได้เลยนะครับผมโคตรแรง skill E ไม่แรงจริงครับระยะวงเดี๋ยวผมตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้โดนหรือเปล่า อู้ระยะวงประมาณวงแบบกว้างมากเลยนะเป็นวงกลมนะครับผมก็ถือว่ากว้างในระในระดับหนึ่งเลยนะกว้างแบบกว้างในระดับหนึ่งเลยจริงๆ skill Q จะกว้างขนาดไหนกันเดี๋ยวผมลองผ่าตรงนั้นนะ อุ้ย กว้าง กว้างกว้างมาก skill Q กว้างมาก เหมือนมันผ่าวงเล็กๆนะแต่ระยะมันกว้างอ่ะคนดูแบบไฟฟ้ามันสถิตอ่ะเออมันกว้างมากครับผม โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็จะอยากให้ผมสอนเรื่องอะไรเทคนิคอะไรหรือว่ารีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
Hey, am I sick? Am I okay? Ay, stay up late nights, still in pain. In my mind, it decays as I try to make it.